ถ้าช่วยใครแล้วเขามองไม่เห็นค่า แค่ได้ช่วยก็เป็นบุญวาสนา อย่าคิดว่าสุดท้ายเราก็แค่หมาตัวหนึ่ง หลายคน ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะช่วยเขา เพียงเพราะหวังจะให้เขาพ้นทุกข์ เขากำลังเซมาเขากำลังล้มลง เราจะไม่เหยียบซ้ำจะไม่ข้ามแต่เราจะช่วยทำให้เขายืน และหลายคนก็ตั้งใจไว้ดีว่า เราจะไม่ต้องการอะไรตอบแทนจากเขา เพราะเพียงแค่ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องตอบแทนเรา ความผิดหวังก็คอยอยู่ตั้งเยอะนะ เพราะแต่ละคนเขาก็มีกำลังในการตอบแทนต่างกัน และแต่ละคนก็มีพื้นฐานจิตใจที่ไม่เหมือนกัน ถ้าหากว่าตั้งว่าเขาจะตอบแทนกลับมาสักแปดสิบก็พอเมื่อเราช่วยไปร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเขาตอบแทนกลับมาสักสี่สิบเราก็ขาดทุนไปตั้งสี่สิบแล้ว หลายคนเอาชีวิตไปตั้งไว้แบบนั้นจริงๆและสุดท้ายก็มาบ่นว่า พระอาจารย์ครับ ผมก็แค่หมาตัวหนึ่ง หมาตัวหนึ่งจริงๆเลยพระอาจารย์เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นค่าอะไรของผม ในวันนี้ที่เขายืนได้สุดท้าย เขาก็ถีบหัวส่งผมก็แค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้น โยมลองนึกดูนะว่า คนที่คิดแบบนี้จิตใจจะมีความทุกข์ มากน้อยแค่ไหน คงจะทั้งวันทั้งคืนและอาจจะพาจิตตัวเองเข้าไปสู่ความอาฆาตก็ได้ ว่าทำไม ฉันช่วยแกแกต้องมาทำแบบนี้ ลองนึกนะโยมนะว่าปีศาจที่อยู่ในใจ มันจะคุกรุ่นขนาดไหน ชีวิตจะอยู่ในกองทุกข์เพียงใด ฉะนั้นวันนี้ช่วยใครก็เป็นบุญวาสนาที่เราได้ฝึกตน ที่เราได้ฝึกความแข็งแรงของเรา ได้ฝึกในการสละ ละความรู้สึกว่ามีตัวเราของเราโดยการช่วยเหลือเขา เขาจะกลับมาตอบแทนหรือเปล่า ก็ไม่ต้องบ่นว่าสุดท้าย ผมก็แค่หมาตัวหนึ่งครับพระอาจารย์ อยู่กับการช่วยเหลืออย่างไม่ต้องการสิ่งตอบแทน นั่นแหละ ดีที่สุดจริงๆนะโยม ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน เช้านี้ขึ้นมาที่บริเวณหิน หินพัด พอพานไม้หันอากาศดอเด็ก ซึ่งโยมท้องที่บอกว่าเป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายพัดเพราะว่าด้านล่างจะเล็กเหมือนเหมือนด้ามพัดที่เราจับกันแล้วก็ พัดวีนะพัดวีไม่ใช่พลัดตกลงมา ตำบลท่าขนอน ตำบลท่าขนอน อำเภอ อำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในบริเวณนี้นะเมื่อวานเวลาพระอาจารย์นั่งเครื่อง มาลงเนี่ย คือบริเวณรอบๆนี้จะมีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลย นะเป็นเมืองที่มีภูเขาเยอะมาก เมื่อคืนบรรยายธรรมอยู่ที่บ้านของโยมนะเป็นปั๊มน้ำมันพีที ก็ผิดจากที่คิดนะว่าคนจะมานะแม่ชี
ค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่แม่ชีนะแต่ว่าเราเรียกกันเล่นๆว่าแม่ชี เช้านี้ขึ้นมาตั้งแต่ตอนตีห้า เนี่ยเมื่อคืนผิดจากที่คิดเนาะพระอาจารย์คิดว่าคนจะสักห้าสิบหกสิบคน
มีคนศรัทธาเริ่มไปมากๆค่ะ
ประมาณ ประมาณร้อยกว่าคนเลยอ่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย นะเมื่อคืนมาบรรยายธรรมแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ แม่กิมห้องวิจารณ์ นะซึ่งบริเวณบ้านเนี่ยค่อนข้างจะร้อนเพราะอากาศเราร้อนติดต่อกันมานานแล้วฝนก็ไม่ตกเลย ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นน่ะก่อนที่จะเริ่มงาน ฝนก็เทลงมาแบบโอ้แบบชนิดที่ว่าน้ำนองพื้นวิ่งรถมาตามถนนเนี่ยรู้สึกว่า มันจะตกลงมาอีกไหมเพราะมีเมฆก้อนดำใหญ่อยู่อีกก้อนหนึ่ง ใช่ไหมมีเมฆก้อนใหญ่อยู่อีกก้อนซึ่ง มันมันน่าจะตกมากเลยเมื่อคืนแต่ก็ไม่ตกซ้ำ เหมือนกับถ้าพูดถึงจังหวะของธรรมชาตินะ ก็คือเขาตกลงมาเพื่อดับความร้อนที่พื้นไม่งั้นความร้อนจะระอุขึ้นมาคนเวลานั่งฟังธรรมก็คงไม่สบายตัวละ
อากาศเป็นใจ
นะอากาศเป็นใจลูกๆก็คงจะนึกว่า ดีละมันเหมือนแม่ช่วยนะแม่ช่วยทำให้งานนี้ออกมาดี อาโยมเดี๋ยวขึ้นไปตรงโน้นกัน ไปบริเวณหินพัด ถึงแล้วมหัศจรรย์หินพัด เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน เล็กน้อยบริเวณนี้ โอ้โยมมากวาดแต่เช้าเลย โยมพื้นพื้นพื้นที่เนาะเป็นคนพื้นที่อยู่ตรงนี้เองนะ
ครับ บ้านอยู่ข้างหลังสามแยกตรงนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเอ่ออะไรอะไกด์ไกด์ท้องถิ่นด้วยไหม
ครับบนอาจารย์ขึ้นไปนั่งบนก้อนนี้นั่นกับช่วย
อ๋อ
อันนี้บนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน เนี่ยโยมโยมดูธรรมชาติตรงนี้สิ เห็นไหม คือ ไม่รู้ว่ากี่ล้านปีที่แล้วนะว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ หรือว่าตรงนี้จะเป็นเป็นภูเขาลูกใหญ่เป็นเนินดินลูกใหญ่ที่มีหินเนี่ยอยู่ในดิน แล้วด้วยระยะเวลาหลายล้านปีไม่ว่าจะเป็นฝนเนี่ยชะดินลงไป นะบ่อยบ่อยบ่อยมาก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 จนกระทั่งว่า หินที่อยู่ในดินเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาพ้นจากดิน นะแล้วก็ทำให้เกิดอัศจรรย์ของธรรมชาติความจริงก็ถ้าจะบอกอัศจรรย์ของธรรมชาติก็คือจริงๆก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะธรรมชาติที่ทำให้เราได้เห็นว่า ก้อนหินที่อยู่ยอดเขาหลายๆลูกที่ตั้งตระหง่านองศายังได้สมดุลยังได้ นะก้อนไหนที่สมดุลไม่พอนะอ่อนแอก็แพ้ไปนะก็ไหลกลิ้งตกลงไปอยู่ ชายเขาด้านล่างแต่ก้อนไหนที่ยังมีสมดุลอยู่ ก็ยังสามารถที่จะรักษาสมดุลอยู่ได้ เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปสวดมนต์บนโน้น แต่มุมนู้นจะเห็นอีกมุมหนึ่งเลยนะมุมนู้นจะเห็นอีกลักษณะหนึ่ง
พัดมัน มีคนเดียวกับเป็ดหนึ่งเป็ดเดียว
เนี่ยชอบจริงๆเลยเขาทำเขาทำได้ดีโยมคือ ทางชุมชนทางเทศบาลพยายามที่จะไม่ปรุงแต่งเยอะ พยายามไม่ปรุงแต่งให้เป็นธรรมชาติที่สุดแม้แต่บันไดขึ้นเขาก็ไม่ทำให้เป็นบันไดที่เป็นขั้นๆพยายามให้เป็นธรรมชาติ โอ้โยมลองดูด้านโน้นก่อนนะเดี๋ยวลองลองให้กล้องแพนไปดูด้านโน้นสิ ปกติถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานเย็นก็จะไม่มีทะเลหมอกแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นทะเลหมอกแบบพอดีพอดีนะโยมเนาะ
เป็นธรรมชาติไปเลย
ไม่ถึงกับขนาดแบบเป็นหมอกจนมองไม่เห็นอะไร โยมลองดูบริเวณนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัตน์นิคม
หมู่สิบสามตำบลกะเปา
อ๋อหมู่สิบหมู่สิบสามตรงเนี้ย
ตำบลท่าขนอน หมู่สิบสามตำบลท่าขนอนค่ะ
อืม ถ้าพระอาจารย์ไปบรรยายธรรมจังหวัดไหนหรือประเทศไหนเนี่ย ก็พยายามถามโยมว่าบริเวณนั้นมีแบบ เป็น สถานที่สำคัญที่เป็นเป็นเชิงอนุรักษ์เชิงท่องเที่ยวเชิง เขาเรียกว่าอะไร เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติอะนะ ชอบเดินป่ามากๆเลย
นี่ก็ธรรมชาติในอำเภอคีรีรัตน์ของอำเภออำเภอคีรีรัตน์
ถ้ามีธรรมชาติให้เดินป่าเดินอะไรเงี้ยชอบปีนเขานิดหน่อยดี แต่เมื่อกี้พระอาจารย์มายืนตรงนี้โอ้โหพอยืนปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับหน้ามืดจะจะวูบเลยนะ <laughs> ลึกลงไปโน่นนะ เอามาเดี๋ยวสวดมนต์กันหน่อยดีกว่า โยมนั่งนั่งตรงนี้แหละ อืมอากาศดีอากาศดี อากาศดีมากๆเช้านี้ สำหรับญาติโยมทางบ้าน นะทุกคนเลยตอนเช้าๆเนี่ย นะถ้าเรามีกิจวัตรในการสวดมนต์ให้ได้ทุกวัน นะเสียงสวดมนต์ นะบทที่เราสวดมนต์เนี่ยเป็นการเอ่ยชื่อพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะ เป็นชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปทำอะไรพระพุทธเจ้าไปเจอใคร นะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลย บางทีที่เป็นภาษาบาลีที่เป็นบท ไม่ได้แปลเนี่ย บางทีเราก็สวดไปแต่ให้เราเข้าใจแล้วกันว่าทุกบทสวดนั้นนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด นะเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้กับ พราหมณ์ท่านนั้นนะได้ตรัสไว้กับ บุคคลนั้นสถานที่นั้นแต่เรื่องราวทุกเรื่องเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเพื่อให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ทั้งหมด นะก็จึงอยากจะให้ญาติโยมนะมีกิจวัตรในการสวดมนต์ให้ได้ในทุกๆวัน มันจะประคองใจเราได้เยอะเลยเนาะโยมแม่ชี
ค่ะ
อาจารย์เรียกแม่ชีแต่โยมไม่ใช่แม่ชีนะ นะเป็นเป็นกรรมพันธุ์ที่ ผมไม่มีเลยแล้วก็พี่น้องก็ไม่มีเลยเหมือนกัน นะ แต่ว่าโยมบอกว่า ไม่เคยน้อยใจอะไร ไม่เคยรู้สึกมีปมด้อยจากการถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไป ไม่เอาใจไปคิด
ไม่ได้คิดอะไรมากมายธรรมชาติแล้ว
ให้มันมันมันเลอะเทอะหัวใจเราเนาะ เนาะให้เป็นธรรมชาติไป แต่โยมขำมากเลยเมื่อกี้โยมบอกว่ามีวิกอยู่นะ มีวิกอยู่แต่พอใส่ปั๊บแล้วเพื่อนจำไม่ได้เอาแกเป็นใคร
จำไม่ได้
มานั่งอยู่ข้างฉันทำไม <laughs> ดึงวิกออกเลย เมื่อคืนโยมไปสวดมนต์ด้วยยังไม่รู้จักกันหรอกเนี่ย <laughs> โยมไปสวดมนต์
ใน ในในโลกโซเชียลแล้วค่ะอาจารย์
อืม
ตามตลอดค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว อ่ะสวดมนต์วันนี้เอาพลังบวกเข้าบ้านกันหน่อยนะขอให้ญาติโยมได้ตั้งใจไหว้พระ สวดอิติปิโสพาหุงได้ไหม
ไม่เหมือน
พอพอได้เนาะคอคลอตามไปแล้วกัน <coughs> ญาติโยมทางบ้านตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ ไปทุกที่ในโลกจะเจออะไรที่อัศจรรย์ขนาดไหนแม้แต่หินพัดที่อยู่ตรงนี้ก็ตามทีขอให้โยมนึกเพียงแค่ว่านี่คือปรากฏการณ์ของธรรมชาติ และถ้าหากเราเจออะไรที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆเหมือนหินก้อนใหญ่ๆที่เราเห็นตรงเนี้ย ก็คือแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ถ้าหากว่าเราต้องเสียคนรักในครอบครัวไปแบบกระทันหันทันที ก็เป็นปรากฏการณ์ของกฎแห่งกรรมของธรรมชาติ ต่อให้เราทำดีกับคนบางคนแล้วเขาไม่ดีกับเรา มันก็คือปรากฏการณ์แห่งกรรมของธรรมชาติ มันจะเป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำเขาไว้ก่อนหรือว่ามันจะเป็นกรรมใหม่ที่เขาเพิ่งจะเริ่มทำกับเรามันก็เป็นปรากฏการณ์ของกฎแห่งกรรมธรรมชาติใช่ไหม บางคนก็ถามว่าพระอาจารย์ครับผมจำเป็นต้องทำบาป แล้วผมจะ ผมจำเป็นต้องทำบาปเนี่ยผมจะบาปไหมก็บอกว่าถ้าโยมจำเป็นต้องทำบาปเนี่ย มันก็จำเป็นต้องตกนรกด้วยนะ อ่า งั้นเหมือนกับว่างั้นถ้าผม งั้นถ้าโยมจำเป็นต้องจับไฟร้อนๆน่ะ โยมต้องจำเป็นต้องร้อนมือไหม เห็นไหมมันเป็นมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติถ้าคุณจำเป็นต่อให้ทำด้วยความจำเป็น เมื่อเราสร้างเหตุแบบนั้นมันก็จะเกิดผลที่สมเหตุสมผลของมันอยู่ ใช่ไหมเราจำเป็นต้องดื่มน้ำร้อนๆอ่ะก็จำเป็นจะต้องปากพองด้วยนะ จำเป็นจะต้องอะไรเอามือชกพื้นก็จำเป็นต้องเจ็บมือด้วยนะถ้าจำเป็นต้องทำบาปต่อให้ บาปนั้นจะทำด้วยความจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันก็มีผลเกิดจาก เกิดสมเหตุสมผลของมัน อืม เอางั้นเราจำเป็นต้องสวดมนต์นะ เราก็จำเป็นต้องได้ <laughs> บุญจากการสวดมนต์ บุญที่เห็นชัดสุดคือวันนี้เราจะใจเย็นไปกระทบอารมณ์กับใครใครเขาก็จะด่าเราจะบูลลี่เราจะว่าเราจะกันแนะกันแหนเราเหน็บแนมเราอะไรเรา เราก็นิ่งได้เหมือนก้อนหินก้อนนี้ ไม่รู้ว่าโดนแรงลมเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าโดนอะไรมาเบียดเบียนเท่าไหร่แต่หินก็ยังตั้งตระหง่านปรากฏให้เราเห็นได้ชัดว่า ใครที่ไม่มีกำลังใจวันนี้ลองมองหินพัด นะแล้วโยมก็ลองนึกถึงชีวิตตัวเองว่าเราทนทานได้เท่ากับหินก้อนนี้ไหม ก้อนอื่นเข้าไปหมดแล้วกลิ้งไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้แต่นี่ยังตั้งตระหง่านอยู่ ตั้งใจพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ต่อไปเป็นบทสวดพาหุง เป็นบทที่พระพุทธเจ้าชนะมาร พระพุทธเจ้าชนะมารอะไรบ้าง ใครมาเบียดเบียนพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้านิ่งนิ่งตลอดเลย งั้นวันนี้โยม เวลาพอเราเจอปัญหาอะไรในชีวิตบางทีเราก็กระโตกกระตากไป กระโดดโลดเต้นมากไปวิ่งวนมากไป สมองมันก็เลยไม่มีกระบวนการของการคิดแก้ปัญหา แต่พระพุทธเจ้าเจอปัญหาพระพุทธเจ้านิ่ง พอนิ่ง มันก็ทำให้ จิตมันสงบพอจิตสงบปุ๊บมันเหมือนกับ มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งอะโยม ที่คนคนหนึ่งเขานาฬิกาเขาหายอยู่ใน ในโรงที่เขาเก็บฟาง มีฟางเขาเก็บไว้สำหรับให้ม้าให้ม้ากิน นาฬิกาข้อมือเขาตกลงไปก็นาฬิกาหายหาเป็นวันๆไม่เจอ แล้วก็จ้างเด็กอีก สามสี่ คนเด็กก็มาช่วยกันหาเด็กก็วิ่งหากัน เต็มไปหมดเลยเสียงลั่นไปหมดแต่ก็ไม่เจอแต่เด็กคนหนึ่งบอกว่า ลุงครับเดี๋ยวให้ผมช่วยหาให้นะครับผมขอเวลาสามนาที แต่ให้ทุกคนออกไปให้หมดก่อนเลยนะครับ สามนาทีที่เด็กคนนั้นอยู่คนเดียวในห้องเก็บฟางแป๊บเดียวเด็กบอกเจอแล้วครับ อ้าวไอ้หนูเจอได้ยังไงลูกเจอนาฬิกาลุงได้ยังไง เอ่อ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับแค่ผมนั่งเฉยๆหลับตาเงียบๆสักพักหนึ่ง พอมันเงียบที่สุดผมได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาติ๊ก ติ๊กติ๊กผมรู้ตำแหน่งแล้วแล้วผมก็หานาฬิกาเจอ ปัญหาบางอย่างนะโยมมันกระตกกระตากไม่ได้วุ่นวายไม่ได้วิ่งวนไม่ได้ พอมันมีแบบมันฟุ้งซ่านไปหมดมันไม่เจอทางออกของปัญหาแต่พอเรานิ่งๆเงียบๆสักพักหนึ่งเนี่ย หัวใจเราเนี่ย มันพอที่จะหาทางออกของปัญหาได้เองบางส่วน แต่ถ้าเราวุ่นวายเกินไป มันฟุ้งซ่านมากไปสุดท้ายมันก็เลยมันไม่พบทางออกได้ อ่างั้นบทสวดพาหุงที่จะสวดต่อไปนี้พระพุทธเจ้าทำจิตให้นิ่ง และปัญหานั้นก็ถูกคลี่คลายแก้ปัญหาได้ นะทั้งหมดของบทพาหุงนั้นคือพระพุทธเจ้าชนะมารด้วยความนิ่งทั้งหมด พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคลีเมฆรังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิยุจิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมัคขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวักขิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตคักขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตธมุทธรังอิวะคาภินียาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกะ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหทิกพิพุชเคนะสุทัตทหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมติภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งมั่น ในธรรมนะให้เหมือนกับหินพัดที่ ตั้งตระหง่าน ยังไม่ตกไปสู่เบื้องล่าง หินก้อนอื่นๆที่เคยอยู่บริเวณนี้ก็คงจะตกพลัดตกไปเบื้องล่างหมดแล้ว อ่อนแอก็แพ้ไป นะไม่มีใครช่วยใครได้ตัวใครตัวมัน บุญใครบุญมันนรกใครนรกมันสวรรค์ใครสวรรค์มัน ใครทำใครได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้ นะทำดีทำร้าย ได้เองทั้งหมด นะไม่มีใครทำเผื่อใครได้เลย นะเราทุกคนต้องทำของเราเอง ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้า สามารถพาคนเข้าสู่นิพพานได้หมดพระพุทธเจ้าคงพาเข้าไปแล้ว แต่พระพุทธเจ้า ก็ได้เป็นแค่เพียงผู้ชี้ทางและบอกว่าพระองค์นำให้แล้วนะ เดินนำให้แล้วจนถึงนิพพานแล้ว ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ เดินไปสู่นิพพานได้ด้วยตนเองหรือเปล่าตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าทำพระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่เทพเทวา ที่จะมาดลบันดาลตามสิ่งที่เราขอ แต่พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่กว่านั้น พระองค์ทรงพ้นแล้ว ไม่เหมือนเทพเทวาที่ยังไม่พ้นเหมือนกับเรา และเราไปอ้อนวอนขออ้อนวอนขอ เทพเทวาก็คงถ้าจะช่วยได้ก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะแต่ไม่ใช่ว่าจะช่วยไม่ได้เลยทั้งหมด นะเทพเทวาก็คงเป็นกำลังใจให้ว่า นะเราก็ทำความดีตามพระพุทธเจ้าเราจึงได้เป็นเทพเทวาเป็นเทพเทวดานางฟ้า เราก็เอากำลังใจจากเทวดานั่นแหละเหมือนกับบันไดขั้นหนึ่งให้เราปฏิบัติให้สูง เป็นเทวดาแล้วก็ยกระดับตนให้สูงขึ้นไป เอานะวันนี้ แสงแรกขึ้นแล้วนะโยมลองหันกลับไปมองตรงโน้นสิ เห็นไหมเห็นแสงเห็นพระอาทิตย์ไหมลองหันไปเจอให้เห็นพระอาทิตย์ โน่นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแดงเลยเห็นไหม กลมเป็นไข่แดงเลยสุกเลย <laughs> วันนี้ หลายคนก็บอกว่าอยากจะเอาน้ำแข็งไปลดพระอาทิตย์เหลือเกินทำไมร้อนเหลือเกิน แต่วันนี้ที่สุราษฎร์ที่ อำเภอคีรีรัตน์นิคมฝนตกฝนตกเมื่อวานเย็น นะแสงพระอาทิตย์ ขึ้นแล้วโยม หลายคนบอกตอนนี้เบื่อพระอาทิตย์เหลือเกินไม่ไหวพระอาทิตย์โหดร้ายเหลือเกิน อ่ะก็อย่าไปโทษพระอาทิตย์ เนาะ ให้คิดซิว่านี่แหละ เรายังมีแสง ของพระอาทิตย์ที่ทำให้เราได้เห็นโลกกว้างๆ ถ้าไม่มีพระอาทิตย์เสียแล้ว ใบไม้ก็คงจะไม่รู้จะเอาอะไรสังไม่เอาแสงที่ไหนมาสังเคราะห์ โอ้ตรงนี้ แต่พื้นพื้นอ่าไม่ลื่นนะโยมไม่ลื่น นะโยมอย่าว่าอาตมาอยู่ในอยู่ในพื้นที่อันตรายแล้วก็ <laughs> อันตรายเป็นตัวอย่างให้โยมเห็นไม่ไม่ใช่นะ นะพื้นเขาฝืดดีมากๆเลย เนี่ยถ้าเดินจงเดินจงกรมบริเวณนี้ก็ดีนะ ตั้งสติได้ดีถ้าหากว่า สติไม่ดีก็ ตกลงไปข้างล่าง อ้าวแม่ชียังนั่งสมาธิอยู่เลย <laughs> ดีมากดีมาก เป็นไงบ้างอ่ะว่าเมื่อคืนได้ฟังธรรมดีไหม เมื่อคืนได้ฟังธรรมะดีไหม
ดี ดีค่ะ
ดีนะ
แต่ว่าก็ได้บทกลอนไปอย่าง
ได้อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เลขสามตัวนะ
มนุษย์เราเออไม่ใช่ค่ะมนุษย์เราเออเกิดมาทำไมนิพพานมีสุข
อ๋อมนุษย์ล่ะ
ต่อแต่นี้ไปปัญหาหน่วงหนักหน่วงจักหน่วงไว้
ใช่ใช่
ฉันไปไม่ได้ปัญหาผมว่า
อ่าดีแล้วดีแล้ว
นอนท่องกันประมาณสิบนาที
<laughs> เดี๋ยวโยมผู้ชายโยมขึ้นมานี่ก่อนแป๊บนึง ญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ก็ขอ ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกทุกคนเดี๋ยวพระอาจารย์จะบินกลับ วันนี้จากสุราษฎร์ไปลงดอนเมืองนะจะบินตอนเก้าโมงแต่เมื่อวานตกเครื่อง <laughs> จองตั๋วไว้ตอนเช้าเจ็ดโมงปรากฏว่าเมื่อวานโยมโยมเห็นคลิปไหมเมื่อวานคลิปส้มหล่นของพระอาจารย์ที่ไลฟ์สดกับลุงศรี นั่นนะโยมช้าไปประมาณสามนาทีเขาไม่ให้เช็คอินแล้วผิดเวลาไปนิดเดียวเท่านั้นเองก็อ่ะไม่เป็นไรก็เปลี่ยนเวลามาบินช่วงบ่ายนะบินตอนบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวาน วันนี้หวังว่าเก้าโมงเช้าจากตราดไปกรุงเทพ แล้วก็สี่โมงเย็นจากตราดจากกรุงเทพบินกลับไปตราดเนี่ย จะไม่ตกเครื่องทั้งสองไฟในวันนี้ อ่านะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง เจริญพร กำลังพิจารณาลิควิด ลิควิดไม่ได้ลบคำผิดจริงๆนะโยม เพียงแต่กลบคำผิดไว้เท่านั้นเอง และถ้าเราใช้ลิควิดกลบคำผิดไว้ แล้วไม่ยอมเขียนคำที่ถูกลงไป ถ้าเป็นนักเรียน ก็คงไม่ได้คะแนนจากการที่กลบคำผิดและไม่ได้เขียนคำที่ถูก บางอย่างในชีวิตเราทุกคนก็คงจะคล้ายๆกันนะโยมนะว่า เราดูพระอริยะทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายก็เคยกระทำความผิดมาแล้วทั้งนั้น และเมื่อท่านลงมือปฏิบัติ เจริญสติ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็แค่เป็นเพียงแค่ การทำสิ่งใหม่ลงไปกำหนดรู้ดูปัจจุบันจนจิต เกิดการปล่อยวาง ส่วนเรื่องผิดๆที่ท่านทำไว้ ก็ยังคงอยู่อย่างนั้นเองเพียงแต่เมื่อจิตของท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน เวรกรรมก็ไม่รู้จะไปตามท่านที่ไหนแล้ว เช่นเดียวกัน ถ้าเราเห็นลิควิดเมื่อใดก็ขอให้ลองพิจารณาว่า ลิควิด ไม่ได้ลบคำผิด เพียงแต่กลบคำผิดไว้ แต่ต้องเขียนคำที่ถูกลงไปใหม่ ถ้าเป็นนักศึกษาก็คงจะได้คะแนน แล้วก็สอบผ่านในชั้นนั้นๆถ้าระวังการสอบผ่าน ก็คือจิตที่บรรลุพระโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอริยะพระอรหันต์ ก็คงต้องใช้หลักการนี้ คงไม่ต้องสนใจว่า เมื่อไรกรรมจะหมด กรรมที่เราทำไว้ที่ไม่ดีมากมายเหลือเกิน เพียงแต่ว่า อย่าไปใส่ใจและสนใจเก็บเรื่องเก่าๆมาคิดจนจิตฟุ้งซ่านวุ่นวาย อยู่กับสิ่งใหม่เจริญสติ ทำจิตในปัจจุบันให้ดี ให้จิต ไม่ปรุงแต่งอะไร เมื่อจิตหยุดการปรุงแต่ง ก็จะบรรลุถึงซึ่งการสิ้นทุกข์ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจกับการพิจารณาลิควิดวันนี้